ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม WRCH นะฮะก็ไม่ต้องถามนะฮะว่าตัวผมหายไปไหนนอนนะฮะ ก็ขี้เกียจนะฮะแค่นั้นแหละ <laughs> ใช่ฮะแค่นี้จริงๆ ขี้เกียจ ว้าว แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเอาของในกล่องก่อน เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอา โอเคนะฮะเราก็จะไป ทำการหาหินหาไม้อะไรพวกนี้กันก่อน เป็นอันดับแรกนะเดี๋ยวเราจะไปหาขุดบ้านตรงปุก หาที่ทำเลทำบ้านนะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราแบบหาได้เลยนะเพื่อจะได้ไม่เป็นเวลาท่านผู้ชมเปิดคลิปมาก็ตัดเลยเว้ย ตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วมั้งเดี๋ยวเสียงอะไรนะ อ๋อไม่มีนะฮะ อุแกะ อีมุมเจอแกะไปแล้วตัวหนึ่งตรงนี้มีเมือง ไม่น่าลงอ่ะ ข้างล่างมี โอ้โห ได้ยินเสียงแล้วไม่กล้าลงเลย ปล่อยตัวไป ไม่นะ โอ้ ลงมาแล้วติดเลยติดแล้วก็เจอท่าน เอาไปเลย เอาไปด้วยเอาไปด้วย แต่เราไม่มีไฟตอนกลางคืน อย่างที่บอกนะครับไปหา texture pack มาเล่นก็ ภาพแปลกๆหน่อยนะ ตอนแรกแบบที่ผมใช้ผมก็แบบคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่พอใช้ไปเรื่อยๆก็เริ่มติดแล้ว เริ่มเอามาใช้ประจำนะ เก็บไปตลอดเก็บไปกันนี้ เอาไปให้หมด ขับรถมา3 อัน ปัญหาก็คือเราจะขึ้นยังไง โอ้ยออกไม่ได้ ว้า อะไรจะถึงที่ทุ่งกว้างนะ ถ้าเจอหมู่บ้านนี่ยิ่งดีใหญ่เลย โอ้ เฮ้ยแถวนี้ เฮ้ยทำไมแกะขามันเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อ มันอยู่ไกลๆนี่ ขอหนังหน่อย ขอขนหน่อย แต่ขอบใจนะแก โอ้โหถ้าฆ่าฉันนี่ไม่ถามเลยใช่ไหม ว่าต้องการให้ฆ่าหรือเปล่าไม่อะ แกะไม่เอาไม่เอานะ คนละสีกันเราต้องการแกะขาว อันนี้แกะเทา เหนื่อย โอเคนะ นี่เราก็มีขนแกะจำนวน2อันแล้ว ทำไมวันนี้เจออะไรเร็ว เจอหลายอย่างเร็วมากนะแป๊บเดียวเองได้เตียงด้านนี้ ครับมาเลย แน่แล้วก็มีสียอมนะครับเตียงสีน้ำตาลเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า นะก็อันนี้ก็ไม่ค่อยพูดอะไรนะวันนี้เดี๋ยวคอมก็น่าจะซ่อมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็ไปเอา USB มา ไม่ใช่ USB สิ CPU นะฮะ นี่ไงฮะทุ่งกว้าง ไปอัว ขอหนังหน่อย นะมีน้ำตกด้วย เจอเหล็กแล้ว ว้าว
ไหน ไม่ประกาศรางวัล ประกาศรางวัล ถ้าใครตีซอกน้องมาให้ได้5,000ไอ้เหี้ยเรื่องดาวไล่ไปแล้ว
ว้าวเจอเหล็กแล้วนะแป๊บเดียวเอง แป๊บนึง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ วางไป วางไป ง่าย ทั้งสองเตาเลยนะอันหนึ่งเผาอาหารอีกอันก็ อันนั้นนะนี่เผาอาหาร แบ่ง ระหว่างนั้นเราก็หาเหล็กไป เผาอันที่เรามีตอนนี้ก่อน โอเคมีแค่นี้ เนี่ยเราต้องทำอีเตอร์เป็นอย่างแรกๆนะ เพราะว่าเราจะได้แบบ มีอีเตอร์เอาไว้ขุด ด้วย ต่อไปเราจะทำ อะไรดี เอาเป็น อาวุธ เอาดาบไปกันนะ เบิกหนึ่งนะฮะเพื่อทิ้งขวานไป ขวานยังจำเป็นอยู่นะ เหลืออีก2อันเก็บไว้ จัดของแป๊บ หมอห่านหมออย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะมืดแล้ว งั้นนอนเนี่ย พอดีแกะ ลองใช้ขวานค้า หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็มาลงกันบ้างนะฮะ คือตอนนี้ผมมาพอได้คอมมาแล้วน่าจะต่อก็จะทำการต่อไมค์นะก็จะลองอัดดูว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่า เนี่ย วิแกะเพียบเลย water sheep เหรอ แกไม่ใช่ water sheep แกไม่ใช่ water sheep เองไม่ใช่ water sheep เราจะตามหาหมู่บ้านกันดีกว่านะ เนี่ย ตามหาหมู่บ้านนะ ขี้เกียจสร้างบ้านเองไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเจอเป็นหมู่บ้านหลังก็ดีอยู่ก็ดีอยู่นะ เพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรอยู่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถอยไม่ทัน ฮะถอยไม่ทัน ผมชอบเตียงสีแดงมากกว่า โอเคนะคะในเมื่อเราไม่เจออู้ ว้าว เนี่ย นะ เจอสิ่งนี้แทนนะไม่เจอหมู่บ้านได้เจอ นี่นะ obsidian ใกล้ๆเลย ว้าว เอาไปหมดเลย จัดไปนะท่านผู้ชม เยี่ย ผมหาทำเลสร้างบ้านได้แล้วที่จริง ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
เนี่ย ดูนะ จะขึ้นมาทำไมอ่ะฮะฮะ เนี่ยเข้ามานี้ มา ไม่มีที่จะอยู่แล้วนี่ก็นอนเกาะนะกูนะ
ได้ obsidian มาบล็อกหนึ่ง อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ วางไว้อย่างนี้ เผา เผาอย่างเงี้ย เผา เผาสิ เออ โอเคนะ ก็หลังจากที่ตกแต่งไว้ก็จะได้ประมาณนี้ หนึ่งเหลืออีกอย่างหนึ่งนะ เอาไปด้วยเนี่ย เอ้ย นี่ฮะ บ้านในภูเขา เดี๋ยวก็ขยายเพิ่มทีหลังแล้วกัน เอาแค่นี้ไปก่อนนะฮะ โอเคนะสำหรับ part นี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อนนะท่านผู้ชม ฟิล อาเจอแต่ดิ ทำหลังกล้องดีกว่าขยายพื้นที่เพิ่ม โอ้โหจะมืดแล้ว จะมืดแล้วเรายังไม่มีไม้ ยังไม่มีนั่นเลยอะประตู เวรกรรมแล้วจะเอาอะไรยังเอายังไงดีเนี่ย เอาคิดเอาละ เรามีบล็อกนี้กันหน้าบ้านไว้ก่อน เขาบอกเป็นรูปตัว L แค่นี้ก็ปลอดภัยละ